เขาทำอะไรเนี่ยมาอยู่ร้านอาหารใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ มาใส่ชุดปู
ทำไมใส่เสื้อปูมีเสื้อปูสวยจัง
ใช่
มากินกุ้งมากินกุ้งก็เลยใส่
มากินกุ้ง
<laughs>
เสื้อปู
ใช
เออมา
ค่ะ
่
กับคนสวย Hello say hi เย่เย
เฮ้ยหนู
่
พี่หนุ่ม
ไป
พี่หนุ่มตลกมาก
เอาพี่หนุ่มใส่เสื้อแล้วเนี่ยเอา
เอาแต่ใส่เสื้อ
โอ้หนุ่มหนองบัวใส่เสื้อแล้ว
เธอ
โอ
มัน้เหมือนอยู่นะ
เขาแกล้ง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 
อันนี้คือเสื้อปู อันนี้คือหนุ่มกล้ามปู
หนุ่มกล้ามปูใช่ไหมโอ้ยดูดิ ครับผมวันนี้เรามากิน
เธอ
เมนูปูนะครับซีฟู้ดนะ
เธอนะมัน ของหนูมันกุ้งเสียบ
ไว้
มันแห้ง
กุ้งแห้งนะคุณจอย
เนี่ยถุงมือมีไหม
น่านหลุดแล้วนะ
เอาขาดเลย
ขาด
ขออันใหม่
ขาดเลยเถอะดึงมาก
Yes, please, sister.
เดี๋ยวรออาหารแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวรออาหารมานะครับ
มาหนูจะใส่นี่เดี๋ยวผูกให้
เอาใส่นี่ไปก่อน
ขออันใหม่ให้
โอ้ยกุ้
Never
งมาเสิร์ฟเป็นถุงอย่างนี้เลยครับนี่พวกเรากินขยะกันใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ วิธีกินที่ถูกต้องเราเทใส่ขยะนี้นะฮะ แล้วก็เอาเศษใส่ถุง
โอ้โหแล้วก็
ต้องเทใส่
กินแล้วก็แกะลงกระดาษตรงนี้เลยนะครับนี่ครับแกะเลยแกะเลยแกะเลย
ใช่ แล้วก็ต้องเปลือกกุ้งใส่ถุงครับ
แกะเลย อันนี้เป็นแบบเผ็ดนะครับ Yeah extra hot yeah โอ้โหเขาเสิร์ฟมาเป็นถุงนี้เลยครับ
นะ ฮะ
โอ้โหแกะเลยครับนี่มือ
เราต้องใส่ถุงมือกันนะ
ไม่มีจานนะครับไม่มีจานนะ ไม่มีจานครับ
Yes.
Good
เนี่ยคือ
โอ้ดูสามสาวเขาจะแกะอะไรนะสามสาว
Garlic butter extra hot.
โอเค โอ้โห
Rice
เอาจะแกะได้ไหมเนี่ยเอา
Order for rice when you get it.
โอ้โหดูดิ น่ากินมากครับ
And this
ถ่ายรูปเด้อถ่ายรูปเด้อ
Here, brother.
Yeah, take out.
สีเขาน่ารักมากเลยอะ
Yeah.
Can we ask for one more?
Can we have one of the
Yeah, yeah.
เอาน้ำออกเด้อเดี๋ยวคว่ำ
เอาน้ำย้ายมาไว้ตรงนี้ก่อน
โอ้โหน่ากินมาก
อ้าว
หนูจอยนั่งนู่นใช่ป่ะ
เดี๋ยวดู
นั่งกับเผ็ดเผ็ด
วันนี้เรามาชื่อร้านอะไรครับนี่ครับ
เพีย
Pier 88ใช่ไหมหนูจอยอ่านว่าเพอครับ เพอ 88ครับ
Pier 88
เห็นไหมคะ
เพียไม่ใช่เพอ
ก็มันรวมๆกันอ่ะ
โอเคอย่าขึ้นเสียง
เขามากินไก่นะเขามากินปล่อยไก่นะเนี่ย
Yes.
Wisely.
เขากินซีฟู้ดนะครับไม่ให้กินไก่นะครับ
ปล่อยไก่ด้วย
อันนี้เป็นหอยครับ
พับแขนเสื้อก่อนแล้วกันนะ
น่ากินเอาเลยพี่หนุ่มลุยเลย ไอพี่หนุ่ม
วิธีกินที่ถูกต้องครับ
ต้อง
แล้วก็เอานี้ยัดเข้าไปแล้วก็ปิดปาก
ใส่ โอ้ยเปื่อนแล้วนะเปื่อนแล้วแม่เปลี่ยนแล้วทิ้งรถ โอ้
ตัว
น่ากินครับนี่ครับเดี๋ยวใช้มือลุยกันเลยนะครับข้างในมีข้าวโพดด้วยมีมัน
จะพูดเอา ไอ้นี่ จะขยายอันนี้เอา เพื่อนแล้วนี่นะ
อือหือ
มาถุงมือได้ยังถุงมือ
นั่นมีอันนี้มาด้วยครับ ว้าว chicken fried chicken อ๋อ
เอานี้ครับ ขอบคุณครับด้วย
โอเค <laughs>
เตรียมตัว
โอ้ นี่ครับ
Other.
อันนี้ด้วยครับ เป็น fry ไก่
Thank you.
chicken นะครับ มีปลาหมึกทอด
Like the Cajun fries, that's why.
ลองดิ
ไม่เคย
Put it over there.
มีปลาหมึกทอดด้วย
อุ้ยเราไม่เชื่อหรอก
Oh, okay.
Back with your rice.
Thank you.
Thank you.
น่ากินจังเลยอ่ะ
เธอมันรอบรู้
Ooh, yummy, yummy.
เรื่องสถานที่
มา
กิน
Yeah, ask.
นี่ครับผม น่ากินไหมครับ
น่ากินค่ะ
This one now.
เอาพี่นม จัดการเลยครับ
อืม
น่ารักมากเลย
อันนี้ไก่ อันนี้ฝั่งทางนี้อันนี้ของทางนี้
นี่ของพวกเราเหรอ
ขอบคุณครับ นี่น่ากินครับผม โอ้โห มีมันสีส้มนะ แล้วก็ไก่ครับ แกะหนู พี่หนุ่มไปก่อนแล้วครับนำไปล่วงหน้าแล้วครับ
ไปแล้วครับ
ได้หนูต้องแกะอันนี้ออกก่อน
ไม่สนแล้วพี่หนุ่ม โอ้โหคนละถุงละถุงเลยนั่น
ไม่ต้องเอาออกหรอก รู้กินอย่างนั้นแหละ
ฮะ แกเอาแมสมาหนูไอ้นี่ให้
อ่ะ
Where's your phone as well?
มีปลาหมึกเดี๋ยวขอชิมปลาหมึกก่อนนะครับ เป็นยังไงปลาหมึกเนี่ย
Roger, can you take us one? Girl, come here. And then take the two.
โอ้โห เขาเสิร์ฟมาอย่างนี้เลยนะเนี่ย ไม่มีจานครับ เสิร์ฟแบบไม่มีจานนะครับ มีแต่เป็นจานกระดาษ
ไม่เอา
ไม่กินข้าวเหรอ
แบบนี้นะ
ไม่เอานะ
โอ้โห
ไม่กินข้าว
ชิมไก่ทอดดิ
ของถูกแล้วไม่ค่อยกิน
ชิมไก่ทอดดิ
ไม่ผมก็ไม่เอา
น่ากินครับ
เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนอะไร
ทอดกรอบๆมันเป็นไง
เฮียเขายังถ่ายอยู่
อือหือ
ไปยืนข้าง
There's one more rice for you guys.
ปลาหมึกอร่อยนะ
ฮะ อร่อยนะคุณจอย
อร่อย อืม
กินอะไรบ้างนี่ไหนดูดิ
ไก่กุ้ง
โอ้โห ในถุงยัง
อ้าว
มีกุ้ง
ลืมใส่ถุงมือ
เอาไม่ต้องใส่หรอก
นี่อยู่แถวเนี้ย
นี่เป็นปลาหมึกทอดนะครับ โอ้โห
นั่นแหละ
อือฮึ
สุดยอดปลาหมึกทอด
นี่ของเฮีย โอ้ยไม่ต้องใช้หรอกถุงมือ มือนี่แหละ
วันนี้
หอมด้วย
กินอาหารในถุงกันนะครับ
หวานหวานนิด
เออ
คุณจอยทำอะไรเนี่ย
พี่ก็ว่าพาวทำไมได้เยอะจัง
เยอะมาก
คอนมีนี่ด้วย
ๆมีคอน
มันมีคอนมีมันไง
แต่กุ้งตัวใหญ่มากเลย
ดูดิ ใหญ่
กุ้งไซส์ใหญ่นะ ดูคุณจอย ปาดคุณจอย กินให้หมดนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ไหนมั่ง ไปสวนนะ สวนสนุกไปเดินสวนสนุกอีกครับ
สวนสนุก
สวนสนุก
พัก ไปเดินพัก ใช่
มันจะสนุกจริงไหม
แล้วไปสนุกสนุกนะครับ
โอ้โหคุณพี่ถ้าไปกับแก๊งพวกเราเนี่ย
The Gang นะ
หนูต้อง
ฮา
เอาน้ำไปด้วย แครอทไปให้กระต่าย
ไปกัน
มันมีด้วยเหรอ
กระต่ายเยอะ
The Gang ครับ You okay? Okay? Good?
We're good.
โอเค สาวๆ ทีมสาวๆเขากินอย่างอร่อยอร่อยครับผม โดยเฉพาะมากับไอ้หนุ่มน้อยคนนี้ครับ ส่วนเป็นไงครับคุณจอย
อิ่มค่ะ
อิ่มเลยนะ โอ้โห ไม่อิ่มก็เกินมาแล้วดู
อิ่มจุก
เศษกุ้งกองเบ้อเริ่มเลยนะ
นั่นมันขึ้นมาตรงนี้คุณพี่
อร่อยนะเนี่ยไม่ธรรมดา
มันขึ้นมาตรงนี้หนู
ไปดูทางโน้นนี่ฝั่งทางโน้นราคาเท่าไหร่โอ้เขาเช็คราคาอยู่ครับผมฝั่งโน้นนะ
ไม่เขียนทำไมไม่เขียน
นี่ครับชื่อร้านนะ
จริงเหรอมันบางไม่ใช่หรอกคิวน้องอะเพียงแค่ครึ่งเดียว
นี่ครับชื่อร้านครับ
ก็หนูว่าน้องไม่ใช่ของตา
ทำอะไรเนี่ยมาทำอะไรร้านอะไร
มาสั่งทีค่ะ
มา
สั่งชา
สั่งชาใช่ไหมโอ้โหดูร้านชาอีกครับ
ใช่ อือฮึ
ทีมงานครับทีมงาน
สวยมุมนี้สวยค่ะพี่ฟัง
มุมนี้สวยนะ
You're welcome.
โอเค เขามาสั่งชากันอีกครับ ทีมงานพวกเราไปยืนรวมกันนู้นเขาไม่ให้นั่งนะ ดูไม่ให้นั่ง cannot sit ฮะ Wait outside. We wait outside. โอเค มาหนู
Wait outside.
หนูออกมาหนู
ได้เลย นี่ค่ะต้นวาสนา
Thank you.
โอเค
You're welcome. คุณพี่รอ
เนี่ยครับเราอยู่ที่
ฮะมันเลอะแอลกอฮอล์
ร้านอะไรชื่อร้านอะไรจำไม่ได้นะ มาดูชื่อร้านดิอ๋อนี่ครับเราอยู่ที่ร้านเฟงชา Tea House นะครับโอ้โหเป็นร้านชานะโอ้ยดูสาวๆมากับสาวๆ Hello hello
No, because we are wearing like that.
hello ใครเนี่ยมากับน้องชายใช่ป่ะนะโอ้ยเขาใส่เสื้อเหมือนกัน Hello just video just video <laughs> โอเค
Waiting for our drink.